ครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับก็คือขั้นตอนที่จะต้องล้างไก่ให้สะอาดนะครับ ก็หลังจากที่เราไปซื้อไก่มาจากตลาดนะครับเราเลือกเอาน่องนะครับ สวยๆนะครับ ปีกนะครับ ปีกไก่ แล้วก็ปีกบน ตัวนี้จะเป็นสะโพกนะครับ นำไก่ทั้งหมดนะครับลงไปล้างนะครับ ล้างให้สะอาด ล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำนะครับ ก็คือล้างไก่ให้สะอาดนะครับล้างเมือกล้างคาวถ้ามีปีกมีอะไรเมือกอะไรเราดึงออกให้หมดนะครับดึงนี้ออกให้หมด นะครับ ล้าง สองถึงสาม น้ำนะครับ ดูความสะอาดนะครับของไก่ ตัวน้ำมันถ้ามีนะครับเราก็ดึงออกด้วยนะครับ ดึงออกด้วย ครับเรามาดูกันนะครับสำหรับเครื่องปรุงที่จะเอาใช้ทำไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับเกลือ สอง ซอสหอยนางรม สาม ซีอิ๊วขาว สี่ เม็ดยี่หร่า ห้า ลูกผักชี หก ซอส ภูเขาทอง เจ็ด รสดีไก่ แปด น้ำตาล เก้า กระเทียม สิบ เม็ดพริกไทยขาว สิบเอ็ด รากผักชี ครับสำหรับตัว ลูกผักชีนะครับใช้ปริมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ส่วน เม็ดยี่หร่านะครับใช้ หนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา โดยเราจะนำตัว ลูกผักชีกับเม็ดยี่หร่าเนี่ย ไปคั่วให้มันหอมก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราโขลก จนละเอียดได้ที่แล้วนะครับนะครับเราก็ ตัก ส่วนของเครื่องปรุงใส่ในภาชนะที่เราจะใช้หมักไก่นะครับ ตักลงไป ครับจากนั้นนะครับเรานำเครื่องปรุงส่วนที่เหลือนะครับเทลงใน ภาชนะที่เราจะใช้หมักไก่น้ำตาลนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เทลงไปเลย นะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ซอส หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็จะเป็นรสดีนะครับรสดีตัวนี้นะครับเราหมักไก่ให้ใช้รสดีไก่นะครับรสดีไก่หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็เกลือ ครึ่งช้อนชานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ คนนะครับเครื่องปรุงให้เข้ากัน นะครับ คนเครื่องปรุงให้เข้ากัน คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับให้เครื่องปรุงมันเข้ากันหมด สูตรนี้นะครับใช้ทำขายได้เลยนะครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้นะครับ คนจนกว่ามันจะเข้ากันโอเคนะครับ ครับหลังจากที่เครื่องปรุงเราเข้ากันดีแล้วนะครับ นำไก่ที่เราล้างไว้นะครับ จนสะอาดแล้วนะครับ เข้ามาคลุกนะครับกับเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะครับ เครื่องปรุงที่เราใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ สำหรับไก่หนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลกรัม อันเราคลุกให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกหมักให้เข้าเนื้อไก่นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เราใช้ทำขายนะครับเป็นสูตรไก่ทอดหาดใหญ่ ที่เราใช้ทำขายทั่วไปนะครับสูตรนี้จะอร่อยมากนะครับ ดูดินะครับ ขนาดยังไม่ทอดนะครับหอมมากนะครับหอมมาก หอมจริงๆนะครับ หอมใบยี่หร่าเม็ดยี่หร่านะครับแล้วก็หอมพวก พริกไทย แล้วก็ลูกผักชีนะครับ หลังจากที่เรา ทำให้มันเข้าเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรามัดใส่ถุงแล้วก็ไปแช่ไว้ในตู้เย็น สามถึงแปด ชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยเอามาทอดนะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่เราใส่ถุงแล้วนะครับเอามาแช่ในตู้เย็นประมาณ สามถึงแปด ชั่วโมงนะครับ นะครับหลังจากที่ ไฟเราเดือดได้ที่แล้วนะครับเราก็เอาไก่ลงไปทอด เลยนะครับ เปลี่ยนทาง ครับเราก็ เอาขึ้นมาดูได้นะครับ ว่าไก่เราสุกกรอบ กรอบเหลืองหรือยังนะครับ ยัง อีกอีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึง ก็ทอดต่อเนาะ นะครับ ดูนะครับ ไก่เรา เริ่มจะสุกแล้วก็เหลืองกรอบแล้วนะครับแต่ว่าเอาอีกนิดนึงนะครับ ให้มันกรอบกว่านี้นิดนึงเนาะ ก็แค่นี้นะครับ ไก่เราก็สุกกรอบเหลืองน่ารับประทานมากนะครับ